ลุ้นฮะ ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาunbox แกะกล่องนะครับ ตัว Casetify นะครับ ที่เป็นของ 14 Pro Max นะฮะ ก็คือคลิปก่อนหน้านี้ก็จะมี การ unbox ตัวที่เป็นiPhone 14 Pro Max ไปแล้วนะครับ สีขาวเนาะ ทีนี้เราก็สั่งเคสมาคู่กัน วันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการสั่ง Casetify ตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็รอของกี่วัน Casetify ถึงจะส่งถึงเรานะครับ อีกอย่างคือเรื่องภาษี นะครับ แล้วก็เอ๊ะทำไมถึงเลือกใช้ Casetify พัสดุที่เขาส่งมาก็จะชัดเจนว่าเป็นของ Casetify นะฮะ แล้วก็ ขนส่งที่ส่งของมาให้ผมเนี่ยก็จะเป็นทาง Kerry Express นะครับ ไปเดี๋ยวเรามา unbox ข้างในกัน กล่องสภาพกล่องก็คือมาถึงก็สภาพดีมากนะไม่น่าจะมีการทับของพัสดุมา ก็คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการใช้ Casetify ครั้งแรกนะก็ส่องๆอยู่นานตั้งแต่ iPhone ตัวเก่านะครับ iPhone นี่ 12 mini เราก็อยากได้ Casetify เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ซื้อนะฮะ ก็ตัดสินใจซื้อตอน iPhone 14 Pro Max นี้นะครับ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็จะเป็นซองใส่ธรรมดา เป็นซองกระดาษธรรมดานะครับ สภาพก็ไม่มีการ ชำรุดอะไรฮะ เปิดออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครับ กล่องกระดาษนะฮะ แล้วก็มีซีลให้เราด้วย เพื่อที่จะ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะ มีซีลให้เรามั่นใจว่าเราจะเป็นคนแรกที่เปิด product อันนี้นะครับ ของ Casetify เนาะ ก็รู้สึกว่าทำได้ดีมากนะ โอเค เดี๋ยวมาเปิดกัน feeling เหมือนเราซื้อของ Apple เลยอะ feel เหมือนแบบวิธีการห่อหรือว่าอะไรอย่างงี้ เปิดยังไงต่อ ผมไม่รู้ว่ามันต้องฉีกไหมโอเค ว้าว เปิดมาแล้วก็จะมีคำขอบคุณนะครับ ติดข้างกล่องมา ก็ประมาณขอบคุณว่าที่เลือกใช้ของเขานะฮะ หวังว่า คนที่ซื้อนะฮะจะรัก product ของเขาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่า product ของเขาเนี่ยสามารถที่จะรีไซเคิลได้นะครับ เพราะมันทำมาจาก paper from plant นะฮะ and other Recasetify program เขาก็จะมีโปรแกรมเนาะตั้งแต่อยู่ในเฟซเอ้ยในเว็บของเขาแล้วนะฮะว่า เคสอันนี้มี Recasetify พอเราเปิดมาก็จะเจอเหมือนซองจดหมายนะครับ ซึ่งก็จะมีน้ำหนักประมาณหนึ่งก็น่าจะเป็นเคสอยู่ข้างในนะฮะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร จริงๆผมไปดูของ YouTube คนอื่นนะมันก็จะมีคำขอบคุณที่เป็นกระดาษโปะข้างหน้ามานะ อันนี้ไม่มีแล้ว หรือว่ามันอยู่ในนี้ไม่รู้ โอเค อันนี้เป็นตัวกล่องไม่มีอะไรแล้ว ต่อมามาดูนี่น่าจะเป็นตัว Casetify ของเรา ก็เปิดมาได้ง่ายๆครับ ลุ้นนะ ว้าว นี่ ที่ผมสั่งไปก็จะเป็น ลายอะไรผมลืมไปแล้วดูก่อน นี่นะเป็นเคสสีดำ matte นะครับ ก็จะมีลายที่ custom มานะครับ ซึ่งก็เป็นลายที่มันอยู่ในนี้เดี๋ยวผมดูชื่อลายก่อน ว้าว ให้ดูรอบๆก่อน ข้างในก็จะมีเหมือนเป็นตัว กันกระแทกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของ Casetify ที่ เป็นของ 14 Pro Max นะครับ 14 Pro Max รู้สึกว่าตัวเลือกจะน้อยกว่า 13 Pro Max อยู่เยอะเหมือนกัน อันนี้มันจะชื่อลายว่า Funny Doodle Kitty Case Pattern นะครับ ก็จะมีหลายสีให้เลือกนะ เฉพาะซีรีส์ที่เป็น 14 Pro Max 14 เนี่ย ก็จะมีอยู่ 5 สีเองให้เลือก มีสีใสนะฮะ อันนี้ มีสีใส สีดำ อันนี้ที่ผมเลือกมา สีดำ matte นะครับ แล้วก็สีเขียวใส อันนี้ก็สวย ตอนแรกผมจะเอาอันนี้ สีม่วงนะฮะ ก็ดูแตกต่างดี และอันสุดท้ายก็สีชมพู ของผมเป็นตัวเริ่มต้นอันนี้เลยนะ 2,299 บาท แล้วก็ใส่โค้ดลดไป 15% นะครับ มาดู texture ว้าว อันนี้ก็จะมีวงแหวนที่ทำให้รู้ว่าอันนี้เป็นของใหม่นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมแกะแล้วก็ใส่ให้ดู ว้าว ข้างๆก็จะมีเขียนว่า This case is made from recycled phone case เท่าที่ดูมาก็เหมือนกับเอา เคสของอันอื่นๆเอ้ยมันจะมีรอยนิดๆ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เหมือนเขาจะมีส่วนผสมของเคสเก่าๆด้วยใช่ไหมฮะ ที่เอาเคสเก่าๆมาระดมระดมมาแล้วก็เอามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำ product ของ Casetify ต่อนะครับอันนี้เรามาลองใส่กันดีกว่า เดี๋ยวเราเอานี่ออกก่อน ว้าว สวยงาม ก็เป็นพลาสติกเนื้อแข็ง ตรงนี้เป็นเนื้อแข็งนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อนิ่มๆ ซึ่งถ้าใส่ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะเป็นแข็งด้วยไหม ของผมจะเน้นสีดำเห็นไหม ปกติเราจะใส่สีดำมองไกลๆก็จะเป็นสีดำ แต่พอสังเกตใกล้ๆ หรือว่ากระทบแสงเงี้ยก็จะมีแมวน่ารักนะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ กับ 14 Pro Max ที่เรามี เข้าใจว่าต้องใส่จากทางกล้องก่อนโทรศัพท์ผมจะค่อนข้างสกปรกนิดนึงขอโทษที ว้าวใส่ยากเนี่ย ดันฟิล์มผมแล้ว โอเคดันแป๊บเดียว ผมน่าจะติดเกินไป ว้าว feeling จับถือ ก็จะหนากว่าอันนี้นิดนึงนะ จะหนาขึ้นมานิดนึงเห็นป่ะตรงขอบ โอ้ย feeling ดีมากๆน่าจะกันกระแทกได้ดี สวยงามเลยนี่ชอบตรงนี้มัน มีความ unique ที่ Casetify ที่ผมชอบนะก็คือตรงนี้เลย ตรงกรอบเลนส์กล้องนะฮะมันก็จะมีคำว่า Casetify เพราะว่าพอเราถ่าย กระจกหรือว่าอะไรหรือว่าเห็นจากแต่ไกลแล้วก็รู้แล้วเป็น Casetify นะครับเดี๋ยวเรามาชวนคุย เรื่องที่ว่าวิธีการสั่งซื้อของผมสั่งยังไงนะครับ วิธีการสั่งซื้อเนี่ยตอนแรกผมก็ศึกษาหลายทางมากนะฮะในการที่แบบเฮ้ยจะสั่ง Casetify ต้องสั่งยังไงมีทั้งเรื่องภาษีที่เราต้องคิดนะครับว่า ถ้าสมมติมันติดภาษีต้องทำไงอ่ะต้องเสียเงินมากกว่าเดิมหรอ Pre-order ดีกว่าไหมนะฮะผมก็เลยเลื่อนๆไปแล้วก็เห็นโพสต์ที่เขาบอกว่าถ้าซื้ออันเดียว ถึงจะราคาเกิน 1,500 นะครับก็อาจจะไม่โดนภาษีซึ่งผมก็ ลุ้นเอาว่าคิดว่าตัวของตัวเองน่าจะไม่โดนภาษีแหละก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อนะครับก็ไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วก็เห็นว่าเป็นเคอรี่ส่งก็เลยน่าจะไม่โดนภาษีมั้งนะฮะ ยอดที่ผมซื้อไปเนี่ยก็ราคาเคสอันนี้นะครับที่ผมซื้อไปเนี่ยมันเริ่มต้นที่ 2,299 บาทนะครับเป็นเคสตัวเริ่มต้นแล้วผมก็ใส่โค้ดลด 15% นะครับของทางทีม iMod นะฮะ iMod เอามาโพสต์ไว้ ก็ total ผมจะจ่ายไปทั้งสิ้น 1,954 บาทนะครับวิธีการสั่งซื้อก็ง่ายมากๆเลยนะครับก็แค่เข้าไปเลือกเคสนะฮะที่เราอยากได้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างที่มันเป็นเคสของ 14 Pro Max นะครับ ก็เลือกลายเนาะ นะครับก็สมมุติว่าเราเลือกได้แล้วใช่ไหมว่าเราอยากได้อันไหนอันสมมติผมอยากได้อันนี้ เราก็แค่ดูสีที่เราอยากได้ครับเราก็เพิ่มใส่ลงในตะกร้าแต่เราก็เลือกด้วยนะฮะมันก็จะมี5แบบนะครับของ ที่เป็นซีรีส์ 14 Pro 14 Pro Max นะครับไม่แน่ใจ 14 Pro ซีรีส์ 14 Pro 14 Pro Max เนี่ยมันก็จะมีอยู่5แบบให้เลือกนะครับอันแรกก็จะเป็นแบบที่ผมสั่งนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่ Protect น้อยสุดน่าจะน้อยสุดนะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ Protect ได้อยู่นะ นะฮะอันนี้ก็ตัวที่ผมซื้อมาอันที่2เนี่ยก็จะมี Protect ตรงมุม เยอะขึ้นนิดนึงนะครับอันนี้ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยราคามันต่างกันประมาณ300เองอะได้ไอตัวอันนี้เพิ่มมามันคุ้มไหมผมก็เลยเอาตัวแรกเนาะ อันที่3ก็จะเป็นพวกที่มี MagSafe เข้ามาร่วมนะครับอันต่อมาอันสุดท้าย เนี่ยราคา 3,099 บาท อันนี้ก็จะมีแบบ มีนวัตกรรมอะไรของเขาในการ protect เครื่องอะเนาะสมมุติเราเลือกได้และเลือกเป็นตัวที่ผมเอาเนาะ ลายนี้ ก็เพิ่มลงในตะกร้าครับ พอเพิ่มลงในตะกร้าปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมติคนที่เคยซื้ออยู่แล้ว มันก็จะสะสม point ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อสร้างไอตัวเขาเรียกอะไรอะ เลเวลของสมาชิกนะครับ ว่าแต่ละเลเวลก็จะมีต่างกันเนาะ เช่นเลเวล basic เนี่ยก็จะได้ประกันแค่ 6 เดือน เลเวลสูงๆขึ้นไปก็ประกันก็ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมข้ามไปเนาะ ทีนี้พอกดเข้ามาแล้วครับ เราก็ถ้ามีคูปองเราก็ใส่คูปองไป สมมุติว่าผม ยินดีที่จะใช้ จ่ายราคาเต็มนะฮะ2,290 ก็แค่กดว่าดำเนินการชำระเงินนะครับ ซึ่งการชำระเงินเนี่ยก็จะมีหลายช่องทางเหมือนกันนะ แต่ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางของ บัตรเครดิตปกตินะครับ อันนี้ก็จะมีชำระด่วนด้วย Apple Pay ในประเทศไทยก็ยังไม่มีเนาะ นอกจากบัตรพิเศษต่างๆ ก็ใส่ที่อยู่การจัดส่งนะครับ ถ้าสมมติไม่มี Apple Pay เนาะ แล้วก็ต่อไปเพื่อส่งสินค้านะแล้วก็จะมีวิธีการจัดส่งให้เลือกนะครับ 2 อัน เป็นการจัดส่งสินค้ามาตรฐาน อันนี้ก็จะใช้ระยะเวลาที่เขาบอกก็คือ 10-17 วัน เดี๋ยวมาแชร์ของผมนะว่าใช้เวลาไปกี่วัน อีกอันนึงก็ DHL อันนี้น่าจะเสียภาษี ตรงๆนะครับ แล้วก็เสียค่าส่งด้วย 515 บาทนะครับ ซึ่งผมก็เลือกแบบฟรีมานะครับ แล้วก็จะมีการชำระเงินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น True Move เอ้ย True Money Thailand Online Banking ผมก็เลือกบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ใส่บัตรเครดิตไปปกตินะ แค่นี้เองฮะ พอลาจ่ายเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเลขออเดอร์เข้ามาในอีเมลของเรา ก็สามารถ tracking หรือว่าติดตามสถานะของ การสั่งซื้อได้จากตรงนั้นด้วยนะครับ ทีนี้ไอ้ของผมเนี่ยที่สั่งซื้อมานะฮะ ของเพิ่งจะถึงวันที่ 19 กันยายนนะครับ 2565 ผมทำการสั่งซื้อไปตั้งแต่ วันที่ 11 กันยายนนะครับ 2565 ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมด 8 วันในการจัดส่งมาถึงผม นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเร็วมากนะ ผมถามเพื่อนผมเนาะเขาก็ใช้บอกว่าใช้เวลาประมาณ 1-2 อาทิตย์ อันนี้ก็แค่ 1 อาทิตย์เอง ของก็มาแล้ว แล้วก็ อีกอันนึงก็คือถ้าสมมุติเราสั่งเองเนาะ มันก็จะมีเพจที่รับหิ้วใช่ไหมครับ ให้ไปสั่งให้หรือว่าสั่งผ่านเขาก็จะได้ของเลยไม่ต้องกังวลเรื่องภาษี แล้วก็มีประกัน 12 ปีด้วย แต่ถ้าจะส่งเคลมก็ต้องส่งผ่านตัวแทนนั้นๆเนาะ แต่อันนี้ถ้าสมมุติเราสั่งเองอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีประกันเคสเนี่ย 6 เดือนด้วยกันนะครับ แต่มันจะมี 10 วันพิเศษนะครับ ในการที่สมมุติว่าของมาถึงเรานะครับ เรามีเวลา 10 วันในการที่เราสามารถคืนของได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะเว็บเขาเขียนมาแบบนั้นเนาะ ส่วนอันนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือมีประกันนะฮะ6เดือน ด้วยความที่ผมเพิ่งเคยซื้อครั้งแรกนะครับ ถ้าสะสมการซื้อไปเรื่อยๆ ก็น่าจะเลื่อนระดับแล้วก็ได้ประกัน 12 ปีอีก12 เดือนนะครับ ทีนี้เรื่องภาษีของผมไม่โดนนะครับ น่าจะเพราะว่าซื้ออันเดียว ตอนแรกก็กังวลนะครับ เพราะว่ายอดมันเกิน 1,500 เนาะ เห็นในที่คอมเมนต์ต่างๆ บอกว่าถ้าสมมติเกิน 1,500 เนี่ยมีโอกาสโดนนะ แต่ของผมไม่โดนนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะไม่โดนกันทุกคนนะครับ ถ้าซื้อชิ้นเดียว เขาคงมองว่าเราเป็นคนเอาไว้ใช้งานจริงๆนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของว่าเฮ้ยทำไมผมถึง อยากใช้หรือว่าเลือกใช้ตัว Casetify นะครับ ผมเนี่ยพยายามไปหาตัว Casetify นะฮะที่แบบตาม dealer ต่างๆตาม V Gadget หรือว่าที่เขาขายเคสนะฮะมันก็จะมีขายบ้างถูกไหมแต่ว่าราคาของ Casetify เนี่ยมันไม่ตก ในความรู้สึกผมนะ ผมก็ไปดูรุ่นเก่าๆนะครับของ Casetify เนี่ยเคสของ iPhone 11 ผมเคยดูเคสของ iPhone 11 ซึ่ง iPhone 11 เนี่ยมันก็ออกมาหลายปีแล้วถูกไหมทุกคน แต่ราคาดูดิ มันไม่ลดอ่ะ มัน 1,699 บาท เราสามารถหาส่วนลดได้ก็แค่ ซื้อครั้งแรกเนาะที่เป็น first 10 โค้ดลด 10% นะครับ ซื้อครั้งแรก หรือเราไปหาโค้ด 15% จากที่อื่นมาอย่างเงี้ยมันก็คือการลดที่สุดแล้ว แต่ประเด็นคือมันไม่เคยผมไม่รู้นะ ผมอาจจะมองเห็นแค่ไป มันไม่เคยมีแบบ เคสลด Casetify ลดราคา 50% ด้วยความที่มันไม่มีใครนำเข้าอย่างเป็นจริงเป็นจังด้วยมั้งครับ แล้วก็ไอ้พวกลายมันต้อง custom เนาะมันไม่เหมือนเคส Apple ที่แบบ ก็ตายตัวน้ำตาลก็คือน้ำตาลไม่ได้มี custom ว่าน้ำตาลต้องมีลายอะไรนะฮะ มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบไม่ได้มี dealer ซื้อมาเหมือน UAG หรือว่า Apple ก็ตามApple เนี่ยถ้าสักพักตกรุ่นไปแล้วเงี้ยครับ อย่าง iPhone 12 mini อย่างเงี้ย เคสมันตั้งต้นประมาณ 1,700 1,800 นะฮะ เคสหนัง พอมันทำท่าจะตกรุ่นหรือว่า เริ่มไม่เป็นที่นิยมอย่างเงี้ย เคสมันก็จะลดราคา 50% บ้าง เหลือ 800 เหลือ 500 เหลือ 400 อย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบ เฮ้ย ไอตัวเนี้ย value มันดูไม่เสียเลยอะขนาดมันรุ่นเก่าขนาดนี้มันยังขายราคาเต็มอยู่เลยอะนะฮะ อันนั้นเป็นปัจจัยหนึ่ง อีกปัจจัยหนึ่งคือตัว Casetify เนี่ยผมเห็นมีกลุ่มนะครับ มีกลุ่ม Casetify ที่เขาซื้อขาย Casetify กัน ราคาก็อาจจะลดไป 50% ก็คือด้วยความที่ Casetify มันไม่มีลดราคาจากหน้าเว็บหรือว่าจาก dealer ครับ จาก 1,200 เหลือ 600 พอเราจะขายต่อเราก็ต้องขายต่ำกว่า 600 แล้วถูกไหมครับเพราะว่าราคามือหนึ่งมันมีเซลล์ 50% เหลือ 600 อย่างเงี้ย ถ้าเราจะขายมือสองเราก็ต้องขาย 300 ถึงจะขายออก ถ้าสมมุติมาขาย 500 600 เขาก็ไปซื้อของมือหนึ่งดีกว่าอย่างเงี้ยครับ แต่ Casetify ไม่มี Casetify ความรู้สึกผมคือมันราคาเต็มตลอดอะถึงเราจะเอามาขายมือสองเนี่ยดูคุณดูดิ ก็ขายได้แล้ว 1,190 บาทเห็นไหมฮะ ด้วยความที่มันไม่มีเซลล์แบบเซลล์กระหน่ำตกรุ่นแล้วจะเซลล์ราคานั้นราคานี้ไม่มีแบบนั้น ก็รู้สึกว่าถ้าสมมุติใช้ไปแล้วเบื่อเราสามารถที่จะขาย ซึ่งไอการขายมันราคาไม่ได้ตกเท่าเคสแบบอื่นๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวแกะกล่องแล้วก็รีวิวคร่าวๆนะครับ ตาม ความรู้สึกของผมนะฮะถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติซื้อเคสอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวจะมา ทำรีวิวให้ดูกันนะครับ ประมาณนี้ครับผม